สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวTwilight Ballon กันนะคะอ๋อดิฉันลืมบอกชื่อไปค่ะตั้งแต่คลิปที่แล้ว ฉันชื่ออนาตาเซียค่ะ งั้นเรามารีวิวกันเถอะ ก็ในชุดนี้ก็จะมีบอลลูนของ Twilight กล้องส่องทางไกล หรือกล้องส่องดูดาว แล้วก็มี Twilight Sparkle มี Spike มาดูกันดีกว่าเขาทำอะไรได้บ้าง Twilight ก็สามารถเข้าไปในบอลลูนได้นะคะ ขอโทษค่ะผิดด้าน วันนี้แล้วก็บอลลูนสามารถเข้าไปได้ แล้วก็ปิดบอลลูน แล้วก็สไปค์ก็สามารถอยู่ด้านบนนะคะ โอเค แล้วก็สามารถเปิดบอลลูนได้ด้วยค่ะ ตอนแรกต้องปิด Twilight บอลลูนก่อน มันก็เปิด นี่เปิดไฟแล้วจะเรืองแสงค่ะ ดูซิมีอีกเพลงไหม อ๋อ มีแค่นี้ค่ะ แล้วก็ข้างหลังสามารถปิดได้ด้วยนะคะ เราขอจบการเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บาย